โกลเด้นคืออะไรหมาค่ะ
อืม
student แปลว่านักเรียนค่ะ golden แปลว่าอะไรแปลว่าพ่อค้าเนี่ยแหละหมา golden น่ารักน่ารักค่ะ
โกลเด้น
หมาโกลเด้น
อ๋อ
มันตัวยังไงอะเนาะมักเล่นน้ำอยากเลี้ยงจัก10
ครับ
ตัวอยู่ <laughs> หมาโกลเด้นน่ารัก คุณตีเรียบร้อยค่ะ หมอตำปลาประมาณเนาะ ขอบคุณค่ะตีเรียบร้อยนะ เดี๋ยวลำคิวนะคะ น้องแตงผู้ใดล่ะน้องแตงโอเค <laughs> น้องแตงกวาเอาไทยไข่เค็มหนึ่งนะ ของคุณแตงนะคะ ได้อะไรเพิ่มดูเอานะผัดหมี่ข้าวเหนียวข้าวปุ้น10 บาทค่ะ ไก่ทอดอีกประมาณ20 นาทีนะคะ20 นาทีค่ะหมูยอทอดกรอบมีนะคะ15 บาทนะ หมูยอใบตองทอดกรอบ20เท่าไหร่วะ20 บาท25ใบตองทอดกรอบ40 บาทในแกร็บฟู้ดหน้าร้าน35เนาะ ผู้ใดว่าเอียงว่า <laughs> เดี๋ยวไปเขียนชื่อด้านหลังเด้อ เขียนชื่อด้านข้างนะสภากาชาดไทยโอเคเดี๋ยวเขียนชื่อตามด้วยใส่ถุงใส่จานเด้อนะคิวไม่ยาวเท่าไหร่นะ ตำป่าหลักๆจะขายดีนะที่ร้านตำป่า ตำบักต้องมีกระท้อนปูนานึ่ง70 บาทนะคะกระท้อนฝ้ายตำฤดูกาลค่ะ ตำบักต้องมีด้วยนะครับอย่าลืมเขียนชื่อนะคะสภากาชาดไทยเนาะเป็นมูลนิธินะครับแล้วก็เป็นสภานะครับที่ ถือว่าได้บุญได้กุศลนะเพราะว่าเอาไปบริจาคนะครับในส่วนของโลหิตนะครับช่วยเหลือคนป่วยคนที่ขาดนะครับในส่วนของธนาคาร เลือดเนาะนะครับได้มีชีวิตได้มีอันนั้นอันนี้นะ สภากาชาดนะครับเป็นองค์กรเนาะ กินส้มตำแล้วเลือดจางไหมคะว่างั้น
อืม
มันก็มีผล <laughs>
มีไหม
เลือดจางไหมคะคุณหมอว่ากินส้มตำมาใช่ไหมเลือดจางสภากาชาดไทยเขาจะสอบถามเนาะ
เกี่ยวกันด้วยเหรอ
<laughs> ไม่เกี่ยวนะ
<laughs>
แต่อาจจะมีผลเนาะ รอสักครู่นะ อาลิสนะ
มีตำตีนไก่ด้วย
กินไก่ ตอนนี้คิวน้องแตงคุณแตงนะคะ สาวสวนแตงแห่งเมืองสุพรรณ สาวสวนแตงแห่งเมืองสุพรรณ ได้เลยคิวไม่ยาวเท่าไหร่นะคะ โอ้รวมทะเลกุ้งสด ปูม้าหอยแครงนะคะกุ้งสดสดหอยสดสดปูสดสดค่ะ ได้เลยนะ สดอยู่ค่ะ <laughs> สดสดสด สดสดจีบได้นะ อยู่คนเดียวนี่แหละเพราะว่างานเยอะ <laughs> ไม่ค่อยมีเวลาให้ใครได้เลย เดี๋ยวไปซื้อกับข้าวรอหรือยืนรอได้นะ เด็กๆนะ ซื้อกับข้าวรอหรือยืนรอได้นะคะเดี๋ยวรอสักครู่นะ คุณแซคคิวต่อไปนะ โอ้เดี๋ยวราคาต้องเร่งรีบแล้วเนาะ สวัสดีค่ะ ถ่ายได้ค่ะ เอาไปสร้างคลิปลงคลิปเดียวได้นะคะ เป็นยูทูบเบอร์พี่ๆนะคะสื่อนักข่าวหรืออะไรก็ตามแต่เนาะนะครับ เพื่อจะเอาพ่อค้าไปเป็นนะคะ โปรโมทประชาสัมพันธ์ได้นะคะสร้างรายได้ได้ค่ะนะครับอนุญาตนะคะ อนุญาตค่ะจะได้กระตุ้นเศรษฐกิจนะคะตลาดรถไฟอุดรธานีไปพร้อมๆกันค่ะ ชาวโลกจะได้เรื่องลือนะครับมาเที่ยวมาชมมาชิมของดีเมืองอุดรค่ะ งานทุ่งศรีเมืองจะมีงานนะคะตายแล้วตลาดรถไฟวันนี้ เขาจัดซุ้มจัดอะไรเหมือนงานทุ่งย่อมๆเลยนะ
งานอาหาร
อาหารอะไรนะ
สตรีทฟู้ด
ใช่ หลายวันเลยนะคะวันนี้กางเต็นท์แล้วนะคะกางเต็นท์
10 วันนะ งานอาหารเมืองอุดร
ใช่
โอ้โหตีนไก่ตีนไก่
ตีนไก่นี้ นางรำ อุ่นหรือยัง
Chicken fish
ได้แล้ว น้ำส้มตีนไก่ค่ะ ตีนไก่เก็บไว้ได้2 วัน 3 วันนะคะเอาใส่ช่องฟรีซไว้นะครับ ได้เลยได้เลยเอากลับบ้านปูปลาร้าเนาะ
ครับ
ของทุกอย่างต้องเทสก่อนนะคะ เดี๋ยวท้องเสียค่ะ ถ้ามันเสียมันบูดมันเน่าพ่อค้าจะเอาทิ้งนะคะ ของบางอย่างเอาทิ้งเลยไม่ได้บางสิ่งบางอย่างต้องน็อกต้องฟิตนะอันนี้เรื่องจริงนะคะหลายคนบอกว่าเอาของเก่ามาขาย แต่น้ำเย็นนะครับ ความเย็นอุณหภูมินะครับต้องได้ด้วยนะ พยายามใส่ใจนะคะ